โย่สวัสดีครับพี่ตลอดช่องนักบาสยูทูบเบอร์นะครับผม วันนี้มาใช่ป่ะหกโมงเพื่อนบอกว่าหกโมงเขาเริ่มเล่น ปรากฏว่ามาถึงเนี่ยมีอยู่สี่คนเว้ยคิดว่าแบบเชี่ย คิดว่าแบบจะมาเกอร์แล้วนะตอนแรกอะแบบมีอยู่สี่คนใช่ป่ะคิดว่าไม่ได้เล่นแล้วเพราะว่าช่วงเนี้ยถ้าแบบบอกเลยว่าถ้าเกิดใครติดตาม IG ผมนะจะรู้เลยว่าผมอะไปมาสี่สนามอะนะก็คือแม่งไม่มีคนสี่สนามจะเป็นสะพานพุทธอุรุพงศ์หรือว่าไอสวนสวนลุมแล้วก็อีกสนามหนึ่งที่ไหนสักที่แหละจำไม่ได้ละแต่ว่าไปมาเยอะมากๆเอ้ยอ๋อธัญญะไปมอธัญญะมาด้วยธัญบุรีไอคลองหกอ่ะก็คือไม่มีคนเลยเว้ยพอมันไม่มีคนใช่ป่ะเราก็แบบ เฮ้ยคิดว่าแบบวันนี้จะมา fail ก็สรุปคือเขามาเล่นกันทุ่มหนึ่งพอแบบทุ่มหนึ่งใช่ป่ะปุ๊บเหมือนเขานัดกันมา พอทุ่มหนึ่งปุ๊บเขามากันแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโอ้โหเต็มมาแบบประมาณสี่ห้าทีมอะงงมากเลยเหี้ยพอทุ่มหนึ่งอ่ะคือถ้าเกิดใครจะมาเล่นสนามสวนพรภิรมย์นะเว้ย แนะนำทุ่มหนึ่ง คือถึงนี่ก็คือคนเขาเริ่มมา แต่ว่าถ้าเกิดแบบหกโมงมาแม่งเจอกันแบบคนสองคนอ่ะคิดว่าแบบฝ่อนะตอนแรกใจแม่งคิดว่าฝ่อไม่ได้เล่นแต่เออสนุกดีเนี่ย เห็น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 ฝุ่นที่อยู่บนพื้นนะเห็นฝุ่นที่อยู่บนพื้นนะ
เออโฟกัส
เมื่อกี้ เห็นนะเออ
อ่าไปโฟกัส
เมื่อกี้เมื่อกี้วิ่งวิ่งเว้ยเมื่อกี้วิ่งวิ่งแล้วแบบแค่วิ่งอะวิ่งแล้วเลี้ยงอะแล้วอยู่ๆแบบมันเล่พอจังหวะเร่งอะจังหวะเร่งปั๊บแม่งลื่นลื่นแล้วแบบตัวแม่งถลายไปเลยอะ
ไปดูตัวปัญหา
เหี้ยคิดว่าเล่นไอซ์สเก็ต
ไปดูไปดูตัวปัญหาตรงกลางสนาม
เออแล้วแม่งดำๆอ่ะเออแหละกูเองกูเองกูล้มลงไปแบบลื่นปรื๊ดเลยนะครับอะไรก็ประมาณนั้นแต่ว่าสนุกสนุกที่นี่เล่นกันสนุกคือแบบเป็นแบบ body body superhero แต่ว่าเขาเล่นกันแบบ kiddie มากเล่นกันน่ารักเล่นกันแบบนิสัยดี ปกติถ้าแบบเจอ body อย่างนี้แม่งสนามอื่นนี่คือกระแทกกันแบบปุ๊บปักปุ๊บปักปุ๊บปักเลยนะเว้ยแต่แบบไม่ค่อยเจอไม่ค่อยเจอกับเรานะครับประมาณนั้นถือว่าเป็นสถานที่ที่ดีที่หนึ่งคือแนะนำให้มา แต่ว่าแม่งลื่นแค่นั้นแหละกับไฟแม่งสว่างจัดอะสว่างเกินอะ
ไฟมันต่ำ
เออบางทีก็อยากแบบเอาไฟออกสักดวงสองดวงนะแม่งแบบสว่างเกินนะแต่สนามดีที่นี่แบบสุดยอดแต่แม่งลื่นแค่นั้นจบ
เด็ดโด
นะฝุ่นโคตรเยอะไอ้ครับฝุ่นโคตรเยอะ และตอนนี้นะครับเรากำลังจะแข่งรายการ One on One นะครับผมรายการของผมเองนะครับอายุรุ่น ยู สิบแปด นะครับเงินรางวัล สี่พัน บาทค่าสมัคร สามร้อย ใครสนใจก็มาแข่งกันได้แข่งเดือนหน้าแล้ววันที่ เก้า นะครับแข่งวันเดียวจบคืออยากให้มากันจริงๆเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าแบบกระแสของบาสหนึ่งหนึ่งมีคนเล่นไหมแต่รู้สึกว่า แบบ U คือคือ ยู สิบแปด อ่ะดูคนไม่ค่อยสนใจเลยนะครับแต่ว่ารุ่นประชาชนเนี่ยคือดูแบบคนมาสนใจกันเยอะมากเลยอะไรประมาณนั้นนะครับก็ส่วนคลิปหน้าจะเป็นยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ